สวัสดีเช้านี้นะครับ เช้าวันจันทร์นะครับที่สาม มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่ะเช้านี้ครับ ออกกำลังกายเหมือนเดิมครับวันเริ่มงานวันแรกวันดีๆสวัสดีปีใหม่นะครับลืมสวัสดีปีใหม่ไปนะครับอ่ะ ปี สองพัน ยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่นี้นะครับขอให้มีความสุขและราบรื่นในหน้าที่การงานนะครับและเรื่องของสุขภาพก็ขอให้ดี ทุกประการนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับอ่ะวันนี้เล่นลูกกลิ้งล้อคู่นะครับท่ายืนนะครับท่ายืนบางคนบางท่านเล่นข้ามปีข้ามพศ ก็ยังทำไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้เพราะว่าความสามารถของคนเราจะแตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเราออกกำลังกายถนัดในท่วงท่าใดเราก็ไปออกกำลังกายในท่วงท่านั้นๆนะครับ ในท่วงท่าที่เราถนัดและทำได้ดีไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราทำได้ดีและก็ทำถนัดเนี่ยมันจะ ผลมันจะออกมาได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถนัดเนี่ยมันก็จะออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันทำออกมาแล้วมันได้ดีเราก็ทำสิ่งนั้นนะครับและอย่าคิดว่า ไม่มีใครสนใจในสิ่งที่เราทำไม่เป็นไร ในสิ่งที่เราทำนั้นขอให้มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวของตัวเราเองต่อสุขภาพเราหรือต่อสังคมเราทำเถอะครับถึงแม้ว่าไม่มีใครสนใจก็แล้วแต่บางคนบางท่านอาจจะไปฟิกในเรื่องของเอ่อ ยอดไลค์ยอดวิวอะไรอย่างนี้ครับมันมีนะครับและเราก็จะเกิดอาการท้อแท้ห่อเหี่ยวว่าเอ๊ะเราทำไมทำไม่สู้บุคคลคนนั้นบางคนเนี่ยลงคลิปเนี่ยลงคลิปเรื่องราวไร้สาระ แต่ก็ไม่ไร้สาระสำหรับบางคนที่เขาดูนะครับเพราะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันคนบางคนชอบแบบนี้นะครับบางคนชอบอย่างนี้บางคนชอบอย่างนี้นะครับบางคนลงคลิป ด่าทะเลาะเบาะแว้งชอบให้คนด่าชอบให้คนกด ไลค์กดด่าอะไรอย่างนี้แต่ก็ได้ดีเพราะคำด่าแต่เราก็อย่าไปสนใจเรื่องนั้นนะครับเราทำในสิ่งที่ดี ก็พอแล้วในแต่ละวันครับอ่ะเริ่มครับผมอาจจะพูดมากไปนิดนึงขอโทษขออภัยครับอ่ะเริ่มครับท่ายืนครับ หนึ่ง สอง สาม เราทำเนี่ยครับ ผายปอดไปด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่น ทำลงไปได้ครั้งหนึ่งก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาทำอีกมันจะเกิดแรงฮึดและก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำแบบนั้น ทำได้หลายครั้งนะครับก็ลองดูนะครับแล้วแต่เราถนัดนะครับ ค่อยๆทำเราไม่ต้องรีบครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำที่เราทำได้ทำที่เราทำไหวทำได้กี่ครั้งก็ทำเท่านั้นแล้วก็มาพักยกแล้วก็ทำต่ออีกยกต่อไปนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้อมือเราเนี่ยสำคัญยิ่งครับ ช่วงดันออกไป จังหวะจะดึงกลับมา ถ้าข้อมือไม่แข็งมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแบบกึกกักกึกกักนะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย การฝึกข้อมือแล้วก็ ฝึก ให้แกนลำตัวเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงช่วงอย่างนี้นะครับ สำคัญครับ ถ้าเกิดเราเกิดความแข็งแกร่ง ตัวของตัวเราจะบอกเราได้ดีที่สุดว่า เราแข็งแรงแค่ไหน เราแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นปุ๊บเนี่ยลองลองฝึกไปเรื่อยๆครับ ความแข็งแกร่งจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับเราจะรู้เราเราจะรู้ในตัวของตัวเรานะครับ <coughs> เหนื่อยนะครับ อ่าเก้า สิบ สิบครั้งพอแล้ว ได้เหนื่อยครับ ได้เหนื่อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ